เอ็ม นี่มันอะไร คะแนนแกก็ได้ทำไมไม่เรียนหมอ
ผมไม่ชอบอ่ะ
แล้วมาลงเรียนคณะนี้ทำไม
ก็ผมชอบถ่ายรูปอะแม่
ถ่ายรูปอีกแล้ว พ่อแกก็ตายเพราะถ่ายรูปนี่
มันไม่เกี่ยวกันเลยแม่
แล้วจบมาแกจะทำอะไรกิน
มันไม่เหมือนสมัยแม่แล้ว
แกไม่ต้องมาเถียงฉัน
แม่คอยดูแล้วกัน ผมจะทำให้แม่เห็นเอง
ทำไมแกไม่ฟังฉันเลย เอ็ม เอ็ม
ผมชื่อเอ็มครับ ผมเป็นคนชอบถ่ายรูปมาก เพราะตอนเด็กๆ พ่อชอบพาแม่และผมไปถ่ายรูปเล่นอยู่บ่อยๆ ทุกครั้งที่พ่อพาไปถ่ายรูป ผมจะรู้สึกอบอุ่น แล้วก็มีความสุขมากเลยครับ แต่ไม่นาน พ่อก็มาประสบอุบัติเหตุหลังจากที่เดินทางไปถ่ายรูป และนี่คือกล้องที่พ่อทิ้งไว้ให้ผมก่อนที่พ่อจะจากไป ตั้งแต่นั้นผมจึงตั้งใจฝึกถ่ายภาพ เพราะการถ่ายภาพเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าพ่อยังอยู่ใกล้ๆผม แต่แม่กลับคิดว่าการถ่ายภาพเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อต้องจากพวกเราไป แม่จึงไม่ชอบให้ผมถ่ายภาพครับ แต่อยากให้ผมเป็นหมอแทน คณะนี้ก็โอเคนะ พี่ๆก็ใจดี เพื่อนๆ ก็น่ารัก
อาคารนี้นะคะก็จะเป็นอาคารที่เราใช้เรียนกันเนาะเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูห้องศึกษาค้นคว้า ห้องนี้พวกพี่ๆก็จะเรียกกันว่าห้องแม็กเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะเนาะพวกเราก็ลองนั่งดูนั่งลองเล่นดูนะคะ
จะว่าไป
ห้องนี้เราก็จะใช้แบบว่า
สาขาเราก็มีห้องอำนวยความสะดวกให้เราเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ฝึกตัดต่อรูปภาพฝึกตัดต่อวิดีโอเล่นได้นั่งได้
ห้องนี้ก็เจ๋ง มีเครื่อง MacBook ด้วย
ค่ะ
อยากจะมีไว้ใช้ที่บ้านสักตัวจัง
น้องๆคะห้องที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะ เรียกว่าห้องสตูเนาะเป็นห้องที่เอาไว้ถ่ายรูปก็จะมี
โอ้โห มีห้องสตูดิโอในคณะเราด้วย
อุปกรณ์ถ่ายรูปต่างๆอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ลองเดินดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างเนาะแต่ อย่าจับแรงอย่าทำให้ของเสียหายนะเพราะอุปกรณ์ต่างๆมันแพงเนาะก็จับเบาๆค่ะ เดี๋ยวลองเดินดูได้ เข้ามาเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องจัดรายการวิทยุของสาขาเราเนาะอันนี้พี่บุ๊กรุ่นพี่ปี2ของเรา
สวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็นวิชาเรียนของปี2นะครับน้องๆก็จะเป็นได้เรียนวิชาวิทยุกันนะครับคลื่นเทคโนเรดิโอนะครับ
แล้วยังมีห้องจัดรายการวิทยุอีก
ปี 2 น้องๆก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการจัดรายการวิทยุนะครับกับอาจารย์นะเดี๋ยวรอปี2
อยากจะลองใช้เร็วๆแล้วดิ หลายคนบอกว่า ยิ่งขึ้นปีสูงๆยิ่งเรียนยากเรียนเหนื่อย แต่สำหรับเราก็ว่าไม่นะ เพราะตั้งแต่ขึ้นปี2มาก็มีอะไรสนุกๆให้ทำเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการได้ถ่ายภาพนอกสถานที่ แล้วนำภาพถ่ายของเรามาจัดนิทรรศการ แหมตื่นเต้นสุดๆไปเลย แม่ขอตังค์หน่อยดิ
ไปทำอะไร
ผมต้องเอาไปซื้อกล้องอะใช้เรียน
กล้องราคาเป็นหมื่นๆแม่ไม่มีให้แกหรอกเอ็ม
แม่แต่กล้องของพ่อมันเก่าแล้วนะ กล้องฟิล์มแล้วนะ
ฉันบอกแกตั้งแต่แรกแล้วไหมถ้าเรียนตามที่ฉันบอกแกนะไม่ต้องมาเสียเงินซื้ออุปกรณ์อะไรเยอะแยะอย่างนี้หรอก
มันไม่เกี่ยวกันไหมแม่แม่ก็พูดแต่เรื่องเดิมซ้ำๆอยู่นั่นแหละ ผมอิ่มแล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมานั่งเศร้าอยู่คนเดียว
ก็ทะเลาะกันที่บ้านมาว่ะแก พอดีทะเลาะกับแม่ด้วยอ่ะ
นี่ แล้วทะเลาะอะไรมาเล่าให้ฟังได้นะ
ก็เรื่องเรียนนี่แหละ
อืม
ก็จริงๆแม่ไม่ได้อยากให้เราเรียนคณะเนี้ย แม่อยากให้เราเป็นหมอ เพราะว่า ฐานะทางบ้านเราไม่ดีว่ะ ถ้าเป็นหมอเราก็จะมีเงินมีงานไง แต่เราไม่ชอบ เราก็เลยดื้อจนได้เรียนคณะนี้อะ แต่พอคุยเรื่องเรียนทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีเลย
เอาน่า คุยกับแม่ดีๆ เดี๋ยวสักวันอ่ะแม่ก็เข้าใจแหละ
อืม
ถ้ามีอะไรให้ช่วยอ่ะหรืออยากปรึกษาอะก็คุยได้นะเว้ย
ขอบคุณมากนะเว้ย
แม่ พ่อมีอะไรจะให้ ชอบไหม เดี๋ยวพ่อลองใส่ให้กันนะ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ครับ
แม่สวัสดีครับ
เอ็ม ฉันมีให้แกแค่เนี้ย แกจะไปทำอะไรก็เรื่องของแกนะ
ขึ้นปี 3แล้วก็ยังมีอะไรเจ๋งๆให้ทำอีกเยอะเลย ถ่ายหนังสั้นก็สนุกดีนะ ได้ความรู้อีกด้วย เผื่อจบไปไม่แน่ว่าอาจจะได้ไปเป็นผู้กำกับก็ได้นะเนี่ย
สวัสดีเจ๊
สวัสดีจ้า
อ่ะแล้ววันนี้วันเสาร์ไอ้เอ็มไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่หรอก ไปมหาลัยนู่นงานอะไรของเขาเยอะแยะก็ไม่รู้บ้านช่องก็ไม่จะอยู่หรอก
แล้วเรียนปีไหนแล้วเนี่ย
ปี 3แล้วจ้ะ งานอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้จบมาก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร
อ๋อเด็กสมัยเนี้ยแหละเก่งแล้ว
40 บาทจ้ะ
เดี๋ยวก็หาเลี้ยงตัวเองได้
โอ้ยขอให้มันจริงเถอะ ขอบคุณมาก
ไปก่อนนะเจ๊
อ่า
อืม อืม
อืม
ดึกแล้วอ่ะ
จะกลับแล้วเหรอ
อืมค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะ
ก็ได้วันพรุ่งนี้เจอกันนะ
ได้ได้ ฮัลโหล
ฮัลโหลเออว่าไง
อยู่ไหนแล้วเนี่ยไม่มาทำงานวิจัยเหรอ
ช่วงนี้เรายุ่งๆว่ะไม่ค่อยมีเวลาเลย
อ๋อ โอเคโอเคถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ
อาจารย์ครับสวัสดี
อ้าวสวัสดีเอ็มเป็นไงบ้าง
อาจารย์ เรียกผมมาพบมีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็เรื่องงาน thesis วิทยานิพนธ์อะไรอย่างเงี้ยเราไปถึงไหนแล้ว ยังไม่ได้ส่งงานเลย เมื่อไหร่จะเริ่มดำเนินการ
อาจารย์ครับ
อืม
จริงๆแล้ว ตอนนี้ผมมีปัญหานิดหน่อยครับ
เป็นไงว่ามา
คือที่บ้านผมเป็นหนี้ครับผมก็เลยต้องไปหาเวลาหลังเลิกเรียนไปทำงานพิเศษก็เลยไม่มีเวลาทำงานส่งอาจารย์เลยครับ
อืม อืม อืมแต่เราต้องเตรียมการแล้วเนี่ยมันช่วงเทอมสุดท้ายละมันใกล้จะจบแล้ว ต้องรู้จักแบ่งเวลา แล้วก็มีงานที่จะต้องทำก็ต้องรีบส่งให้ตามกำหนด ไม่งั้นเราก็จะไม่จบตามเวลา
ครับอาจารย์
อืม
งั้นอาจารย์พอจะมีงานแนะนำผมไหมครับ
ก็ ผมคิดว่าคุณจะต้อง ดูเรื่องการเรียนก่อนส่วนงาน ที่จะต้องหารายได้ก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีต้องจัดสรรเวลาให้ได้นะครับแล้วก็ต้อง พยายามเรียนให้จบก่อนแล้วค่อย ไปจัดการเรื่องงานเรื่องการ
ครับ
พอจะมีแนวทางเป็นไปได้ไหม
ครับ
จบไหม
ผมจะพยายามทำให้ได้ครับอาจารย์
โอเคเออปรับตัวหน่อยแล้วกันนะครับ
เฮ้ย ไงเนี่ย
อ้าว ก็เหนื่อยอะ แต่คิดว่าจะทำให้ได้วะรอบนี้ต้องเอาให้จบละ
แล้วมีอะไรให้ช่วยปะ
แม่สวัสดีครับ ผมมีอะไรจะให้อ่ะ
แกไปเอาเงินพวกนี้มาจากไหน
ขอโทษที่ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกนะครับ ผมไปทำงานพิเศษหาเงินมาใช้หนี้ให้แม่ แล้วก็ผมรู้เรื่องที่แม่เอานาฬิกาไปจำนำเอาเงินมาให้ผมนะครับ ตอนนี้ผมเอามาคืนแม่ได้แล้วนะครับ
แกเอาเวลาที่ไหนไปทำ
ก็ ผมทำงานทุกครั้งหลังเลิกเรียนเลยครับ ผมรับจ้างถ่ายรูปตัดต่อรูป จนเกือบจะเรียนไม่จบ แต่แม่ครับ ตอนนี้ผมเรียนจบแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีงานที่ผมรัก ผมสามารถหาเงินให้แม่ได้ ขอบคุณ ขอบคุณแม่ ที่เลี้ยงดูผมมาโดยตลอดนะครับ
เอ็ม แม่ขอโทษที่แม่ชอบบังคับแกให้ทำอย่างที่แม่อยากให้แกเป็น ต่อไปนี้แม่รู้แล้วล่ะว่าแกดูแลตัวเองได้
ผมรักแม่นะครับ
เอ็มกับแม่ยิ้มหน่อยนะคะ หนึ่งสองสาม
ที่เธอเคยถามจำได้ไหม เรื่องราวความรักที่มีของเรา มันจะยังดี มันจะยืนยาว ไปอีก ใคร จะรู้วันพรุ่งนี้ มันอาจจะดีหรือร้ายก็ได้
เท่าไหร่ครับป้า
เจ๊
ยืนยันถ้อยคำทำนาย
น้องๆคะที่เราเห็นอยู่นี่นะคะก็คือห้องสตูเนาะจะมีแบบอุปกรณ์เกี่ยวกับการถ่ายภาพ
ไม่มีใช่ไหม หวังว่า
น้องเกียงถาม
ไม่เปลี่ยน
แล้ว ตอนนี้พระอาจารย์ มีแผนจะเขียนหนังสืออะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เจออะไรก็
มันมีอยู่แล้ว
ยังไงก็รัก
เอ็มใช้เป็นไหม ลองทาบหน้าชี้ดูชี้ดูแถวนู้นนะครับ โอ้เจ้านกเขาคู จุ๊บจุ๊บ นะครับ
เธอคนเดียวขอแค่เธอคนเดียวเพราะรักของเราคือความผูกพัน